ใครมันจะไปยอมตายที่นี่กันเล่า หนึ่งในนั้นต้องไม่ใช่ฉันแล้วอึ๊บจ้ะ ฉันจะออกไปจากท้องเจ้านี่ เอาละ นี่นะ เท่านี้ก็ออกไปได้แล้ว เอาละ เผด็จศึกเรียบร้อย ต่อไปก็ หาทางเข้าไปรังของเจ้าพวกนี้
ปล่อยฉันนะโว้ย
ตรงนั้นเองสินะ
ไม่ใช่ของเล่นของแกนะปล่อยสิปล่อยสิวะ
เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นเพื่อนฉันนี่ให้ตายสิไม่อยู่แป๊บเดียวโดนจับซะได้ต้องไปช่วยแล้วแบบนี้
ฉันนะโว้ยปล่อยเดียวนี้
เอาละ จ้ะ
จะให้โอกาสนายปล่อยฉัน3วิไม่งั้นนายตายแน่เอ้ย
อะไรกันเนี่ย เอ๊ะ อะไรเนี่ย
ปล่อยสิ
ต้องรีบไปช่วยแล้ว เอ๊ะ
ไปกินคำฟูพวก
ไปแล้วไงเรา
แถวนี้
นี้ต้องหลอกล่อ เอาละ นี่แน่
เจอตัวแล้ว
เชื่อง่ายซะด้วยแค่นี้ก็ทางสะดวกแล้ว อุ้ย เยอะขนาดนี้ แล้วเพื่อนฉันไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ปล่อยฉันแซ่
ตรงไหนแล้วเนี่ยเสียงมาจากทางไหนล่ะ
ไม่ใช่เพื่อนเล่นแกนะเว้ย
ทางนี้หรือเปล่านะ
นี่นาย
เอ๊ะ นี่พวกนาย
ช่วยพวกเราด้วย
เดี๋ยวฉันจะช่วยพวกนายหน่อยนี้แหละ เอาละถอยไปห่างๆนะ เท่านี้ก็เรียบร้อยต้องรีบไปต่อแล้วล่ะ
แกคิดถึงได้ไปไหน
เอ๊ะ เสียงนี่มัน
ไอ้พวก
ถามนั้น
สวยแล้วไง
ฉันเห็นมันไปทางนั้นน่ะ
ขอบใจมากเฮ้ยจ้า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  จ้าจ้าจ้ารอฉันสักเดียวนะ รีบไปช่วยนายเดี๋ยวนี้แหละ
แกคิดจะทำอะไร สู้ฉันไม่ได้
ได้เวลาที่ดูดซ่วมออกลง
พวกแกอยู่ตรงนี้กันแดงเสียมา เอาละ
นี่นายถ้าไม่ว่าอะไรขอยืมอาวุธหน่อยนะ
โอ้โอ้โอ้
แป๊บเดียวเดี๋ยวคืนให้
ว้า มึนหัวเลย
เท่านี้ก็ได้พลังมาแล้ว
อะไรเนี่ย
มาเจอกันหน่อยไหมคุณตำรวจ
ไม่สะทกสะท้านฉันนะจ้า
เป็นยังไงล่ะกูด นับไปอีกดอกนี่นะนี่นะนี่นะ โอ้ยพลังของนายนี่สุดยอดไปเลยนะ
ขอบใจมากที่เปิดทางให้เอาละรอฉันสักเดี๋ยวนะสกิมิดี้
นี่นายระวังด้วยฉันรู้สึกตรงนี้ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่
พวกแก คิดจะไปไหนกันล่ะ